โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Gamer กับเกม Granny เวอร์ชัน1.2 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมเล่นโหมด Hard กับ Darker นะ ก็ไปรับชมกันครับ มา เริ่มเล่นกัน Hard แล้วก็ Darker นะ มืดก็มืดไปดีครับ ไม่ต้องไปสนนะ ก็ไม่ต้องไปกลัวมัน มันก็แค่มืดอ่ะ เห็นไหมแค่เนี้ย แค่มืดแค่เนี้ย ไม่เห็นน่ากลัวเลย คิดซะว่าเกมยายเนี่ยมันคือเกมแบบเกมเล่นวิ่งไล่จับนะ โอเค แล้วมันจะไม่น่ากลัว เริ่มเกมมาก็อย่าเพิ่งไปชนของนะ แล้วก็ซ่อนเนี่ยห้ามเลย ย้ำว่าห้ามเลย มาหาของในห้องน้ำไม่เจอ ไม่เจอก็ไม่เจอ แล้วไงอ่ะ ไม่เจอก็ไม่เจอ ไปหาของที่อื่นต่อนะ อ่ะเนี่ย อย่างอันเนี้ยเราเจอค้อนนะ ค้อนเทพเจ้าสายฟ้านะ เทพทอ ทุย โอเค เราจะเห็นแวบๆนะ ว่ายายแกไปไหนอ่ะ โอเค เราจะเห็นแวบๆนะ อ่ะ ก็ทุบไปก่อนนะ ทุบไป จังหวะนี้ก็โยนล่อมันไปเลย อย่าเชื่อเสียง ให้เราดูที่ด้วยสายตาตัวเองนะ เวลาเล่นโหมดมืดอะ โอเค อ่ะ อย่างอันเนี้ย เราเห็นแล้วใช่ไหมว่ายายแกมาให้เรารีบลงนะ มันจะมีเวลาอยู่แป๊บหนึ่งอะยายแกไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ต้องระวังนะ มันเร็วอยู่พอสมควร แค่มันไม่ได้เร็วมากอะไรขนาดนั้นนะ แค่นั้นแหละ มันไม่ได้น่ากลัวเลย มา ก็โยนล่อไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหม พอมันมาเราก็จะเห็นมัน อ้าวไปนู่นเฉย แป๊บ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 ผมจะล่อมันมาฝั่งนี้ โอเค ผมจะล่อมันมานะ อันเนี้ยให้เราไปดูใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมพอยายแกมาเราก็จะเห็นนะ อ่ะ หาของในห้องนี้ถ้าไม่เจอก็ขึ้น ก็แค่เนี้ย เกมมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ ออกจะน่าเบื่อ มา ก็ให้เรามาหาของที่ห้องนี้บ้างนะ เพราะว่าบางทีมันจะมีของอยู่อะ เนี่ยอย่างนี้เจอ safe key นะ เจอ safe key นะ เราก็ชนไป ล่อให้มันมาฝั่งนี้เราจะได้ไปฝั่งนู้นไปไขตู้เซฟนะ มันสุ่มของนะเอาจริงๆเกมเนี้ยมันมีอย่างเดียวเลยคือแค่สุ่มของอะ มันสุ่มอย่างเดียวเลยอะ ว่าของแบบจะอยู่ที่ไหนบ้าง มันไม่ได้เป็น pattern นะ เนี่ย แค่นี้เราก็ล่อมันแล้วเราก็ปาของแค่นี้ ดูเหมือนจะเล่นยากนะมันมืดอะ แล้วก็ Darker ด้วยเอ้ยมันมืดแล้วมันก็โหมดยากด้วยไง เหมือนจะเล่นยากนะแต่ความจริงมันเล่นไม่ยาก อันนี้เห็นไหมพอยายแกมาเราก็ขึ้นแค่นั้นแหละ ยายแกมาเราก็แค่ขึ้นไม่ต้องไปกลัวมัน Darker ก็ Darker จำไว้อย่างเดียวว่าอย่าเชื่อเสียง ให้เราเห็นด้วยสายตาตัวเอง แล้วค่อยเชื่อ มา ถ้าสำหรับใครที่กลัวๆนะก็พยายาม เข้าช่องนี้บ่อยๆ เนี่ยช่องตรงเนี้ย เพราะว่ายายแกมุดมาไม่ได้นะ เนี่ยเห็นปะมันมุดมาไม่ได้ มันกากนะ โอเคแล้วเราก็ขึ้นแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะเกมเนี้ย เกมนี้แค่เกมหาของอะ ถ้ากลัวยายก็ นั่นแหละทำตามที่ผมบอกนะ มุดเข้าช่องนี้บ่อยๆมันจะทำอะไรไม่ได้ มา เนี่ยพยายามดูแบบชิดๆนะถ้าเกิดเป็นแบบโหมด Darker เพราะถ้าอยู่ไกลมันจะไม่เห็น แต่ถ้าโหมดที่แบบมันสว่างอ่ะก็เดินไม่ได้เลย เดินแบบเดินขึ้นบันไดมาดูไกลๆอ่ะก็ได้นะ อุ้ย ค้อนทับกับดักเฉย เอาอะไรของมันวะ เนี่ย แค่เราล่อมันแค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว โหมด hard ต้องทำเวลานิดนึง คืออันนี้คือผมสอนไว้เลยนะว่า สำหรับคนที่อยากเล่นโหมด Extreme ควรมีพื้นฐานมาจากโหมด Hard กับ Darker นะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกันเลยอะ เพราะว่าโหมดมืดคือมันก็โหมด Extreme มันก็มืดแบบนี้แหละ ถ้าเจอกับดัก เราก็แค่ปาของเนี่ย แค่นี้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว กับดักโง่ๆอันนึง แต่ประเด็นคือแล้วเราจะออกไปยังไง เนี่ยดู เราจะออกไปยังไงวะ ขยันวางกับดักจังวะเฮ้ย ตบคว่ำเลย รีบขึ้น ไป หาของไปเรื่อยๆ เราเจอแบตเตอรี่ท่านผู้ชม นี่ เนี่ยเห็นไหมเราก็หาของไปเรื่อยๆอ่ะแค่นี้เดี๋ยวมันก็ผ่านเองแหละ ของมันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าอ่ะ ยกเว้นแต่ว่าเวอร์ชันใหม่นะ เวอร์ชันใหม่ของก็จะเยอะหน่อย แต่ก็ยังผ่านได้แหละ เอาไอ้ยาย อ่ะ มันมาแล้ว มันมาแล้วก็ขึ้นดิครับ รออะไร เกมนี้ไม่มีอะไรยาก แล้วผมจะล่อยายทำไมวะ งง มา เตรียมไปยิงเอาไขควงนะ ยิงกระป๋องโง่ๆอันนึงอะปลากระป๋องอะไม่ใช่แล้ว ขอเรียกว่าปลากระป๋องแล้วกันนะ ที่มันจะมีไขควงอะ ปาไป อย่าเพิ่งไปยิงยายเชียว หลายๆคนเห็นหน้าไม้แล้วจะชอบคันมือเอาไปยิงยายนะ ก็ บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องยิงนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราระแวงเว้ยว่าแบบยายแกเกิดหรือยัง แล้วจะเกิดใกล้ๆเราหรือเปล่า จะเกิดตรงไหน เพราะว่ามันสุ่มที่เกิดไง บางทีก็มาโผล่วาร์ปมาที่ห้องใต้ดินอย่างเงี้ย ผมเคยเจอนะเว้ยตอนที่ผมเล่นเองอะแบบไม่ได้อัดคลิปอะ เวอร์ชั่นเก่ากว่านี้ 1.1 อะ นั่นแหละ ผมอยู่ตรงนี้เว้ยเสร็จปุ๊บมันวาร์ปมา มันเกิดพอดีไงแล้วมันวาร์ปไปอยู่ตรงห้องใต้ดินด้วย มันเกิดที่ห้องใต้ดินแล้วมันก็เดินมาตีผม ก็เลยบอกไงว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปยิงยาย ยกเว้นแต่ว่าแบบ ท่านผู้ชมเร็วจริงอะ เล่นแบบเล่นเร็วจริงอะแบบ เดินไปนู่นไปนี่หาของแป๊บๆแล้วเดี๋ยวก็กลับมาซ่อนใหม่อันนั้นอะได้ แต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าหลบไม่เร็วเดินไม่เร็วอะไรแบบนี้ยังเล่นไม่ค่อยเก่งแนะนำว่าอย่าพึ่งยิงถ้าไม่จำเป็นนะ อ่ะชนไป ปลาล่อ จังหวะนี้ก็ปลาอัดแล้ว ปลาล่อโอเค แค่นั้นแหละ บ้านผมก็ฝนตกอยู่นะ โอเคผมนึกว่ามันจะมีนะ นึกว่าจะมีครีม อ่ะมันชนรั้วนะ ก็ปล่อยให้มันโง่ๆต่อไปอ่ะ มันก็โง่อย่างเงี้ยของมันเป็นเรื่องปกติ แล้วผมจะไปไหนวะลืม เรามีค้อนแล้วนี่ลืมไปเลย เดี๋ยวผมต้องล่อมันมาฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้น3นะเผื่อว่าครีมมันอาจจะอยู่ที่ห้องของซาเลนดีน่านะ ห้องของหลานสาวยายอะ ไอ้ตรงที่มันจะมีไม้อะไม้3อันอะไว้ให้เราทุบอะ นั่นแหละ รีบขึ้นรีบขึ้นจังหวะนี้ต้องรีบ เราก็แอบมองแบบนี้นะเพราะว่าบางทีเดี๋ยวยายแกมันจะเห็นเนี่ย ยายแกบางทีก็ตาดีดี ไม่รู้เอาวิชาตาดีมาจากไหน แล้วประเด็นคือเอาวิชาตาดีมาไล่ตีผมเนี่ยอันนี้ไม่โอ ครีมอยู่ในนี้ปะ กูว่าละ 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 อะ ถ้าจำเป็นจริงๆถึงจะยิงยายนะ เนี่ยบางทีผมก็ระแวงนะ ล่อเท่าที่จำเป็นเหมือนกัน ต้องล่อยายแบบมีหลักการอะเกมนี้เล่นคือต้องมีหลักการมีเหตุผลอะ เป็นคนดีนะต้องปิดประตูนะเพื่อความเป็นระเบียบนะ ถุย ปลาล่อปลาล่อจังหวะนี้ปลาล่อ ปับ ปับ ปลาล่อล่อต่อไป ล่อไปเรื่อยๆ มันน่าจะมาแหละ โอเคมันมาแล้วก็รีบขึ้นเลยนะ เวลาทุกวินาทีมีค่าหมดนะ จำคำที่ผมบอกไว้นะ เวลาทุกวินาทีมีค่านะ ทำไมผมถึงบอกว่าเวลาทุกวินาทีมีค่าใช่ไหม เพราะว่า บางทีเพียงแค่เสี้ยววิก็สามารถทำให้เราตายได้เหมือนกันในเกมอะ จำคำผมไว้เลยนะ เวลาเล่นเกมนี้อย่าดูถูกค่าเวลานะ แบบแค่วิเดียวยังไม่เป็นไรหรอกแบบเนี้ยห้ามเลยนะ อุ้ยตกใจหมดไอ้ฮานี่ ตกใจหมดไอ้ฮานี่ เฮ้ย มึงมาไม่บอกกูเลย ไอ้เวรแกนี่ ปาไป อันนี้ตกใจจริงๆนะเฮ้ย ปาไปเรื่อยๆอ่ะ ปาไป ปาไปเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าบางทียายแกไม่มาไง เคยป่ะแบบ ต้องการให้มาแต่ไม่มา แต่พอแบบไม่ต้องการให้มาแต่เสือกมา นั่นแหละ ผมถึงพยายามปาล่อไง ปาเวลาปาล่อต้องปาหลายๆทีด้วยนะเพื่อความชัวร์นะว่ายายแกจะมาแน่ๆ อ่ะ จังหวะนี้ก็เดินไปเลย ปลาล่อตอนนี้ปลาล่อ ปลาล่อ แล้วก็ปลาล่อ โอเคมันมาเรารีบลงเลยนะเพราะว่าเราต้องไปตัดสายไฟต่อนะ เฮ้ยอันนี้คือถามจริงๆเถอะ ยายมึงจ่ายค่าไฟบ้างมั้ยเนี่ยทำไมบ้านแม่งมืดจังวะ สงสัยถูกการไฟฟ้าเขามาตัดไฟนะเนื่องจากว่ายายแกคงจะไม่ได้จ่ายค่าไฟแหละผมว่านะ เดา ทุยไม่เกี่ยวกันเลยไอ้บ้า เกี่ยวกันตรงไหนวะ คุยกับตัวเองอีกแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเป็นโรคอะไรชอบคุยกับตัวเอง โอเคถ้าคิดว่ามันน่าจะมาแล้วก็ ให้รีบขึ้นนะ เนี่ยมันมาแล้วไปขึ้น15 นาทีแล้วนะ16 นาทีแล้วตอนนี้ อันนี้คือมือโปรแล้วนะก็เลยเดินข้ามได้เลย เดินข้ามไม้อะ แต่ว่าก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีมันตกได้ ในเกมนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับนอกจากชั้น3ที่จะทำให้เราตาย โอเครีบลงไป ลงเถอะ ก่อนที่แม่งจะมา เรามีของให้เล่นกับยายแล้ว ปาไป ปาไป ปา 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 แล้วก็ปา คิดว่ามันมาปะ ถ้าคิดว่ามันมาให้เรารีบขึ้นเลย ให้กะจังหวะเอาอะกะจังหวะ กะเวลาเอาอะ โอเครีบขึ้นรีบขึ้น จังหวะนี้รีบขึ้นเลย โอเคอันนี้ผมเดินข้ามได้อย่างสบายใจนะ เนื่องจากว่าโปรแล้ว ก็ยังไม่ได้ถือว่าโปรหรอก แค่เดินข้ามได้แค่นี้ถือว่ากระจอกนะ โอเคเรายังไม่ได้ยิงยายเลยใช่ปะเดี๋ยวเราแกล้งยายก่อนออกจากบ้าน โอเคมันมาแล้วก็ลงดิครับรออะไร นี่ชนไปเลยชน เดี๋ยวผมทำการไอ้นี่ดีกว่าว่ะล่อยาย นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือสเต็ปเทพนะ นี่ล่อมันมาแล้วใช่ไหม พอมันมาผมจะขึ้นนะ ขึ้นเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวอ๋อ อยู่นี่ นึกว่าไปไหน เดี๋ยวไอ้ยาย มึงอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เออ ไปฝั่งนี้ เออ ล่อไปเรื่อยๆ นี่ดู เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูแหละ เตรียมยิง เตรียมยิง 3 2 1 นี่ เป็นยังไง ตะกี้คือโคตรบังเอิญนะ ยิงโดนไอ้ตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บกระสุนมันดันเด้งไปโดนยายไง ก็เลยแบบโชคดีหน่อย คือตะกี้ไม่ได้ตั้งใจจะให้โดนเพดานนะ ไม่ได้ตั้งใจจะให้โดนตรงเนี้ย แต่มันบังเอิญไปโดนแล้วมันก็ชนมาดีเลย อ่ะ ออกได้แล้วนะ เฮ้ย กว่าจะออกได้นะ 20 นาทีนะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ 1.2 นะ ก็จะฉากจบเป็นแบบนี้แหละ เวอร์ชันใหม่มันก็จะอัปเดตนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะโหลดเวอร์ชันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ โอเคก็จบแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ ก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น ผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย